สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านนะคะ วันนี้ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์มีรถไถ คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด มารีวิวหนึ่งคันค่ะ ราคา สองแสนสามหมื่น บาทนะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ใบดัดดินหน้า โรตารี่และผานหลังค่ะ เป็นอุปกรณ์สามชิ้นนะคะ มาดูรอบตัวรถกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบาะทางร้านจะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สอง เจ็ด ห้า นะคะ มีค่าแนะนำให้ สามพัน บาทนะคะ สำหรับ ท่านใดนะคะที่พาลูกค้ามาซื้อรถร้านเรานะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ อันนี้เป็นผานหลังนะคะ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงตัวรถกันนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวก มาดูรถทางร้านนะคะ สามารถ จองทางอากาศได้นะคะ โอนจองเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ